สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมน้องลีโอไมค์หมดหนี้จ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับอะไรด้วยนะครับ อยู่หลัง ตั้งใจดี อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก ถูกทรัพย์รับวัน ใหม่ ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ ว่าไล แฟนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับมาลัยนะน่ารักกันทุกคนเลยนะสวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับผมผมน้องลีโออาทิตย์นะ สวัสดีชาวนครสวรรค์ทุกคนนะครับผมทางด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ขอฝากตัวด้วยนะครับสวัสดีครับ
support ลูกชายนะคะ
ว่าไงจ๊ะ อะไรฮะ อะไรนะ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถ่ายรูปนะ จ๋า อะไรนะรอโคตรรอเลยโอ้โหน่ารักมากๆรู้สึกดีใจนะวันนี้ชาวนครสวรรค์ทุกคนนะครับผมให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับว่าไงฮะ รักนะ รักทุกคนเหมือนกันนะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่เดินทางมาให้กำลังใจน้องลีโอกับพี่ซันนะครับถึงวันนี้เลย ครับขอบคุณครับโอ้น่ารักมากๆให้เฮงรวยๆนะจ๊ะ นะ นะ ขอบคุณครับ เพลงที่จบไปเมื่อครู่นะครับมีชื่อว่า มาอะไรนะฮะ มาอะไรนะก็ฝากด้วยนะครับผมบทเพลงนี้นะซิงเกิลของน้องลีโอนะครับผม ครับ อ่ะเรามาฟังเพลงต่อไปกันเลยนะครับผมครับผม
มากลูกชายเราน่ารักมากแม่
นะ อ่า เหมือนกับว่าทางงานอยากจะฟังน้องลีโอร้องเพลงนี้สักรอบนะฮะ <laughs> นะ อะไรนะครับ
ขอบคุณดาวหนึ่งพันดวงนะคะแม่ขอบคุณดาวหนึ่งพันดวงนะคะ
ร้องไปแล้วพอแล้วใช่ไหมอยากฟังเพลงอื่นแล้วใช่ไหม
ที่แม่มอบให้ขอบคุณมากๆค่ะ
ฮะอะไรนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะไหนขอเช็คเสียงทุกคนหน่อยนะครับผมสวัสดีชาวนครสวรรค์ขอเสียงชาวนครสวรรค์ทุกคนหน่อยครับ นี่วันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะนะครับนะ ไม่อยู่นครสวรรค์แล้วครับ อยู่ทุกที่ โอ้โหไม่น่าล่ะเห็นตามไปทุกที่เลยน่ารักนะ ไปทุกที่เลย นะ หนูไปไหนไปทุกที่โอ้น่ารักมากอย่างนี้นะฮะอะไรขอเสียงว่าพี่ซันหน่อยครับ อ่า โอ้โห มาพี่ซันนี้แรงดีจริงๆนะโอ้มีต่ออีก อ่ะเราจะลองไม่ขัดนะดูซิได้ได้ถึงไหน <laughs> น่ารักมากนะอ่ะไหนขอเสียงว่าน้องลีโอหน่อยฮะ ขอบคุณครับ โอ้น่ารักมาก นะครับระวังหน้ามืดนะแม่นะ หายใจด้วยนะฮะ นะฮะ นะฮะ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะครับนำมามอบให้กับงานวันนี้โดยเฉพาะนะครับผม ฟังครับ เพลงนี้นะครับเชื่อได้ว่าทุกคนร้องได้อย่างแน่นอนนะครับร้องตามช่วยกันนะจ๊ น่ารักมากเลยนะน้องตัวเล็กเนี่ย น้องไม่ให้พี่นะ ขอบคุณครับ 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 แค่อยากจะบอกเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมที่เราแต่เพียงเท่านี้ กว่าจะถึงเธอต้องใช้เวลาหลายปีถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแน่ใจ ไม่เคยจะคิดว่าจะมีใครเลิกกัน ประตูสวรรค์ต้องอยู่ในนั้นเรื่อยไปฟังนะ จะไม่รบกวนให้เธอต้องความวุ่นใจ จะขอเป็นยามฟ้าประตูบ้านใจ ร้องไห้หัวใจให้ฉันดูแล ใจเธอ สุดท้ายแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับอะไรนะครับถูกใจไหมครับ ถูกใจไหมครับ ถูกใจ นะฮะ อะไรนะฮะ เอาอีกแล้วฮะ เอาอีกนี่คือเพลงใช่ไหมฮะ จับมือหน่อยได้จ้ะ ขอฟังเพลงอีกได้ครับ ขอบคุณครับผมสำหรับอะไรมากๆนะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ น้องลีโอถ่ายถ่ายรูปได้จ้ะ อ่ายิ้มนะหนึ่งสองสาม นะฮะขอบคุณมากครับ อ่าเดี๋ยวเราขยับจังหวะขึ้นมาอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผมกับบทเพลงนี้ครับ จดหมายจากแนวหน้าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้าขอบคุณ กลางดงไพร ที่เฝ้ายืนสู้น้องรัก ได้รับจดหมาย น้องชอบฉันเข้าส่ง อยู่กลางนาเป็นเวลาเที่ยงคืนเสียงปืนปัง ไม่คำนึงเลย จอมอเนื้อทองเขียนใส่ซองส่งไป ที่คือตุลา ยืนเข้าไป เดียวอายเหนื่อยอายอาเสียสิบกว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเดียวถึงชม เสียงมือลั่นปังเตือนผวังค์ คว้าเอ็มสิบหกโลกเข้ารบเตรียมต่อสู้ ทำรบของน้อยคล้องสายสร้อยไทยชื่อ ที่เราต่อสู้ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมอเนื้อทองขอบคุณครับ เขียนใส่ซองสดสีฟ้า ที่ครึ่งกุรา เลี้ยวกลางแดเดียว อายเหนื่อยอายเพลียอาเสียสิบกว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเดียวถึงชม ขอบคุณสำหรับอะไรนะครับผมโอ้วันนี้รู้สึกดีใจนะฮะขอบคุณมากๆนะฮะ ครับขอบคุณครับ เวทีค่อนข้างสูงนะฮะขอไปด้วยนะ เสียงปืนลั่นปังเตือนผวังค์พระภูมิ คว้าเอ็มสิบหกโลกเข้ารบเตรียมต่อสู้ ลำหลวงโอ่งน้อยคล้องสายสร้อยไทยเธอชูที่รักต่อสู้ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมอเนื้อทองเขียนใส่ซองสดสีฟ้า ที่ครึ่งกุรา เลี้ยวกลางแดเดียวอายเหนื่อยอายเพลียอาเสียสิบกว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเดียวถึงชมตรู ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมาลัยเสียงตบมือนะครับแล้วก็กำลังใจจากทุกท่านนะครับนี่มีดอกกุหลาบด้วยนะถือว่าเป็นสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับความรักนะฮะ ทุกคนเลยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ครับผมว่าไงครับ อะไรนะฮะ จ้าขอบคุณครับ นะฮะเมื่อกี้เหมือนมีใครขอเพลงอะไรนะฮะเมื่อกี้ เทพธิดาพระสิ้น ให้ห้าร้อยโอ้โหใจดีนะฮะ อยากฟังเทพธิดาพระสิ้นใช่ไหมฮะ อะไรนะครับ แม่หงทอง อ๋อ อยากฟังใช่ไหมครับ โอ้ เอ๋ยโอ้แม่หงทอง ใครเห็นทั้งมองว่าหงน้องเจ้าโส พอแค่นี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะสวยกันนะฮะ เทพธิดาพระสิ้นใช่ไหมครับอ่ะไหนมีใครอยากฟังเทพธิดาพระสิ้นบ้างยกมือ ยกมือด้านหลังว่าไงครับ เห็นด้วยไหมครับ ค่อนข้างเยอะนะงั้นเราเอาเพลงนี้ไว้ตอนท้ายแล้วกันนะ เพราะว่าทุกคนถ้าได้ฟังเพลงที่อยากฟังแล้วก็จะกลับบ้านกันก่อน เราอยู่ด้วยกันจนจบฮะกับน้องลีโอกับพี่ซันวันนี้นะครับ นะฮะ เอาขอบคุณครับขอบคุณสำหรับอะไรนะจ๊ะ น้องน้อยนางลืม นางลืมเจ้าลืมฝั่งทองเจ้าลืมทองเคยได้ครองความรักร่วมกัน โอเคนะจ๊ะแม่ขอบคุณครับ ใจใส่กระทงเลยนะ ขอบคุณครับนะ แม่นี่ได้หนึ่งจะเอาสองนะ อ่ะอะไรนะครับ ขอเทพธิดาพระสิ้นให้จบเพลง ได้เลยครับเดี๋ยวเอาไว้ช่วงท้ายเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ยขอบคุณครับสำหรับช่อดอกไม้นะครับ ขอบคุณสำหรับช่อเงินนะครับขอบคุณครับ แก้เจ็บคอด้วยนะ น่ารักมากๆเลย
ขอบคุณอ่าช่องเงินแม่ แอลนะคะสิริรัตน์ผักสดนะคะสำหรับช่องเงินช่อใหญ่ๆนี้นะคะแม่
ว่าไงครับ ขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวเรามาฟังเพลงต่อไปกันเลยนะครับขยับจังหวะกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เราจะมาสนุกสนานกันนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการ support ลูกชายนะคะแม่ แม่แม่ทุกกำลังใจนะคะมีคุณค่าหมดนะคะแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่แม่ทุกคนเลยนะคะ ที่ support ลูก support ลูกนะคะ มาลัยรวมมาลัยน้ำใจมาลัยแยกทุกกำลังใจเลยนะคะ แม่ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่าไม่ชอบเงินอีกแล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะแม่
นะ ขอบคุณครับน่ารักมาก
เป็นกำลังใจดีๆขอบคุณดาวด้วยนะคะ แม่ที่ให้ลูกอยู่ตลอดเลยนะคะ แม่ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ไป ไปแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมา ขยับจังหวะไปพร้อมกันนะครับผม เด็กแซวหนุ่มสาวพอดูดาวปัญหา เจดีย์งามงามของโบราณ โบราณเอาไปงานทุกที เชิญยอดหญิงอาเพชร สุพรรณบุรี เชื่อเชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมืองคุณแผนควรแผนละจอน ตำนานรักตอนเจ้าคุณช้างตัวดี คนละแผนยังหัวลา อัลปภาเศรษฐีใจเล่นของแก้งว่าทองคนดีผู้ชีวิตคุณแผนเรื่องเราผ่านเป็นตำนานลำลือทั่วแดน ไปไม้แจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยาม หวานตำตำมาดูไทยตรงดำลำแค่ อูคำหักว่าแต่ แต่เล่นแต่แต่น หนุ่มสาวโต มาล้อมวง ลำแคนเลี้ยงเราแบนเอาเต เมืองสุพรรณเขาเรียกกันละบางทางบุรี ใครโยกดีลีลาเด็ดนะครับเดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกให้นะจ๊ะ ขอดูสเต็ปทุกคนหน่อยนะครับด้านหน้าเวทีนะ เมืองคุณแผนหัวแผนละชอน ตำนานรักตอนเจ้าคุณช้างตัวดี และแผนยังหัวลาน อัลภาเศรษฐี ใจเล่นของแห่งวัดทองคนดีผู้ชีวิตคุณแท้ เรื่องเล่าขานเป็นตำนานลำลือทั่วแดน ไปไม้แจ่มจ้าไปเที่ยวสุพรรณยาม หวานตำตำมาดูไทยทรงดำลำแค่ อูคำหักว่าแต่ แต่ละเล่นแค่ละแต่น หนุ่มสาวโต มาร้องวง ลำแคนเลี้ยงเราแบนเอาเต เมืองสุพรรณเขาเรียกกันละบางทางบุรี